หมอจ้าได้เวลาแล้วจ้ะ
ครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามหน ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาฟ้าดินเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเขา มาสิงสถิตที่นี่นะบาด ดน มโหรี นึกว่าลิ้นหลุดไปแล้ว ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ เทพโลตัสบิ๊กซี คาฟูโรบินสัน มาสังสรรค์กันณที่นี่ มาประดิษฐานอยู่ที่วัดหนองเต้า
เรียกหนูไหม
ชื่อวัดณบาท ดน มโหรี ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา มานี่ก็มาโค เทพโตโน เทพนิทราเทพหนุ่มกันชัย มโหรี
เทพกวนอูเสด็จแล้ว
โอ้
จะมา
บอกวงดนตรีด้วยพ่อจะตายตั้งแต่คันเลยลูก ไม่รู้น้ำหนักกันเนาะ นั่งนิ่งซะมึงมีความสุขเล่นไปเถอะก็ดูขำ หัวกูแตกช่างแม่ง
ผมไม่ชอบทำผมนี่
ฮะ
ทำผม
ไม่ได้เลย เชิญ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 
อันนี้เขาเรียกแขก
ใช่ตรงนี้
คงจะมันเที่ยวน่าดูนะ
อ่ะ อุ้ยไม่เอาอีนี่ไม่เอางานที่แล้วตีผัวตะคอแทบหักเลย
ท่าทางจะหมดทะเลาะกับผัวได้ตาเขียวปัด
พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาค ก่อนที่พ่อนาคจะเกิดนั้น
ฮะ
พ่อนาครู้ไหมว่า
ฮะ อะไรอ่ะอ๋ออ๋อ
แม่ ฮะ เข้าไปทีแล้ว
ไม่มีไหมอ่ะ
ไม่มีแล้ว
หนูอยากเล่นของเล่นไหม
ของเล่นไหนเล่า
ของเล่นอ่ะ
ไม่มี
เล่นของเล่น
ของเล่นไม่มี
รถ
นะ
ของรถ
รถไม่มีลูก อย่าเอาอะไรมาเล่นเราไม่มีนู่นไปนั่งกับแม่มึงไป พ่อนาคเอ๋
อ๋อ
ย พ่อนาคฮะ
อ๋อ ในรถ
ไม่มีรถ
ไม่ป้องเนี่ย
ฮะ
ไม่ป้องเนี่ย
ไม่มี ไม่มีมึงลืมมะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
เออไม่ได้หยิบมาลืมมาดิ ลูกหมอกวนไง
ไม่เป็นไรครับ
เจ้ารู้ไหมว่าแม่ของเจ้า ก็เฝ้าแต่สร้างพ่อนาคเอ๋ย หลุด ท้องขนาดท้องก็ยังมีน้ำใจลุกขึ้นมาตบแมงวันให้ท้อง แม่ของเจ้าอุ้มท้อง9 เดือนกว่าจะเคลื่อนคอต้องอดเปรี้ยวอดหวาน มันจะมากัดขาลูกกันที่ ไม่มีอะไรนะโอ้ยตาเขียวปัดเลย
ไหวไหมครับ
ไหวไหวเมียหมอไหว พระคุณแม่ล้นฟ้ามหาสมุทรพระคุณแม่ คือ
โอ้
นาคทำไรอ่ะ
แมงวันครับ
วันนี้พลาดแล้วเจ้ พลาด <laughs> แมงวันจริงเปล่า
ใช่ครับ
เอาดีๆนั่นยายนาคขำใหญ่เจ้า
ปานแดงเหรอครับ
อะไรนะ
ปานแดงเหรอตรงหน้าผาก
น่าจะปานมือเนี่ยนะ มีจริงเปล่าแมลงอ่ะ
มีจริงๆครับหมอ
ถ้าไม่มีมีเรื่องนะ ไหนดูดิ ตัวใหญ่ซะด้วย ตัวแดงก่ำเจ้า
อืม
ต้องแดกได้
กินไม่ได้ครับมันสกปรก
หน้าไปเยี่ยวมาปะจ๊ะเนี่ย
ใช่ครับลืมเช็ด
ชอบไปเนาะพอจะมียาทาหัวหมอไหมจ๊ะ เชิญเข้าไปที่ต่อตั้งจิตตั้งใจพ่อนาค พ่อนาคเอ้ยพ่อนาค
เธอรู้ไหม ว่าแม่ของพ่อนาคชีวิตต้องลำบากตรากตรำ
ไง
ทำไรอ่ะ
หายมึงเป็นหมอให้นาคนำ
ใจเย็นนะ
ผิดครูบาอาจารย์ไปหมดแล้ว
ตีไม่ว่าปาดขี้ออกให้พี่ยัง
ไม่ใช่ขี้พ่อ
นะ
ไม่ใช่ขี้อันนี้รองเท้ามันเป็นแผลก็เลยแปะพลาสเตอร์ไว้
รองเท้าเป็นแผลแปะไว้ไม่เป็นไรหัวพี่แตกช่างแม่ง นะฮะอย่าไปท่องนำหมอที่
ขอโทษครับหมอพอดีว่าเคยดูมาบ้าง
น่าจะรู้ว่าอีเหี้ยนี่เขามือหนัก ใจเย็นนะ เดี๋ยวก่อนนะลูกไปนั่งอยู่กับพี่กันไปเงียบๆนะไป
ซ่อซ่อ
อะไร
แล้วหนูได้รถเมื่อไหร่อ่ะ
มึงก็รอให้กูทำขวัญก่อนลูกเอ้ย
หนูอยากได้รถเลยได้ไหม
ไอ้เจ้าเต่าเนี่ยนะมันเป็นยังไงวะไอ้เจ้าเต่าเนี่ยอย่ากวนพ่อสิลูก
เดี๋ยวตอนเนี้ย
พ่อนาคเอ้ยพ่อนาคแม่ก็
ซ่อ
ของเจ้า
ซ่อ ซ่อซ่อ
ก็เฝ้าจะสร้าง
ซ่อ
อย่ามัว
ซ่อ
มีอะไรก็เล่นไปก่อนนะลูกเอ้ยอย่าดื้อเลยเชื่อพ่อได้ไหม
อ่า
พ่อนาคจงตั้งจิตตั้งใจ
แอ แอ
บวชให้พ่อบวชให้แม่
แอ
เป็นกุศลแน่ๆพ่อนาคเอ้
แอ แอ
ย
แอ
บวชนานๆไปเลยสักหนึ่งพรรษา
แอ
ทดแทนพระคุณบิดาหน้านอน
แอ จอด ยกขาตั้งขึ้นได้ไหม
ยกขาตั้งขึ้นจอเลยอีเหี้ย ไม่ดูลูกอ่ะ